ไปต่อที่จังหวัดนครราชสีมาเกิด2เหตุการณ์แต่มันไปพ่วงอยู่ใน
เรื่องเดียว
เรื่องเดียวกัน บอกแบบนี้แล้วกันเพราะว่ามีเพื่อน2คนผู้ชายกินเหล้าด้วยกัน
อา
แย่งกันกินเหล้าแล้วก็มีการแทงกันจนไส้ทะลักบาดเจ็บนะฮะทีนี้ฝ่ายแฟนของผู้ก่อเหตุพอรู้ข่าวว่าแฟนตัวเองกำลังจะโดนจับเพราะว่าไปแทงเพื่อน
อืม
วิ่งข้ามทางรถไฟมาแต่บังเอิญเขาเป็นใบ้ไม่ได้ยินด้วย
อืม
รถไฟวิ่งมาพอดีชนร่างของผู้หญิงคนนี้เสียชีวิต
โอ้
ยังไปไม่ถึงแฟนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมมันกลายเป็น2เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องเดียวกัน
อืม
นะครับ ทีมกู้ภัยนะทีมอาสากู้ภัย พรหมธรรมสีคิ้วช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับนายถาวรสวนชอบอายุ40ปีคนนี้ อาการก็เมาอยู่นะบาดเจ็บด้วยโดนแทงนะฮะมีบาดแผลฉกรรจ์ที่บริเวณหน้าท้องด้านซ้าย
อืม
เห็นลำไส้เลยคุณผู้ชมไส้ทะลักออกมาเลยอะครับแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะผู้เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ นายถาวรคนเนี้ยนะเป็นคนเร่ร่อน มักจะตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนใกล้ๆกับที่ว่าการอำเภอสีคิ้วเป็นประจำ ก่อนเกิดเหตุก็ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อน แต่ไม่นานก็มีเสียงทะเลาะกันเอะอะโวยวายอย่างรุนแรงนะฮะกระทั่งเพื่อนในวงเล่าเนี่ยนะฮะใช้มีดปลายแหลมแทงนายถาวรจนบาดเจ็บแล้วก็วิ่งหลบหนีไป นะเบื้องต้นตำรวจภูธรสีคิ้วก็นำกำลังออกติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุกระทั่งจับได้ที่บริเวณสถานีรถไฟสีคิ้วนะครับ และระหว่างที่ตำรวจไปจับกุมผู้ก่อเหตุ นะฮะมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาอีกฟากฝั่งหนึ่งคุณผู้ชม
อืม
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 30-40 ปีพยายามวิ่งข้ามทางรถไฟไปหาผู้ก่อเหตุ โดยที่เขาไม่ได้ยินเสียงตะโกนห้ามของคนที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่ารถไฟกำลังจะมา แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ถูกรถไฟชนจนเสียชีวิตคาที่ และจากการตรวจสอบในร่างกายไม่ได้มีของมีค่าไม่มีบัตรยืนยันตัวบุคคลแต่ผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าคนนี้ภรรยาผมเองครับ
อืม
ภรรยาผมเองคุณตำรวจ
ช็อกเลย
นะฮะช็อกเลยครับตำรวจภูธรสีคิ้วบอกว่าเหตุการณ์นี้เริ่มจากตำรวจตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุที่ไปแทงกันในวงเหล้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนต้น ตามมาจนเจอที่สถานีรถไฟตรงนี้ หลังจากนั้นก็มีผู้หญิงคนนี้ นะฮะไม่ทราบชื่อวิ่งข้ามมาครับ นะฮะ คุณผู้ชมและรถไฟก็ชนนะฮะตำรวจก็เลยพาผู้ต้องหาเดินไปดูที่เกิดเหตุไปดูภรรยาตัวเองที่ตายอยู่เนี่ยครับปรากฏว่าผู้ต้องหาก็บอกว่าเนี่ยฮะภรรยาผมเองนะซึ่งคาดว่าน่าจะรู้ว่าตัวเองโดนจับแล้ววิ่งมาหาไงแต่เนื่องจากภรรยานั้นหูหนวกเป็นใบ้ก็เลยทำให้ไม่ได้ยินของเสียงรถไฟ ก็เลยถูกรถไฟชนจนเสียชีวิต นะฮะแต่ฝ่ายผู้ชายก็ต้องถูกเข้าคุก
อืม
ในข้อหาก็ไปแทงคนบาดเจ็บผู้หญิงภรรยาก็เสียชีวิตจากรถไฟชนนะฮะก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องเดียวกันแต่เป็น 2เหตุการณ์นะครับ
ค่ะ อืม อืม